มา300ได้ยัง ขายอย่างเดียว
อย่างละห้า
ได้
เอามา เดี๋ยวนี้ต่างหากไม่เป็นไรแล้วเอานี่200
โอ้
ได้200
ลูกค้าเหมาเยอะเลยนะครับเนี่ย
ได้ 200อ่ะ
อันนี้เป็นสาคูถั่วดำนะ
สาคูถั่วดำ
สาคูถั่วดำ สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดเวิลด์มาร์เก็ตนะครับ เขตทวีวัฒนานะครับสนามหลวง2ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านขนมไทย10 บาทนะฮะ
ตายแล้วตาลาย
พี่สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ถั่วดำเอาไหมคุณไหมถั่วดำไปเอาว่า
สวัสดีครับ
อ้าวดีค่ะ
วันนี้มาแอบถ่ายนะครับวันนี้
จ้า ดีอยู่
พี่ตุ๊กสวัสดีครับผม
มาแอบถ่าย
วันนี้เข้ามาแอบถ่ายนะครับวันนี้นะ
จ้า
ดีอยู่ดีอยู่
ตักขนมให้วุ่นเลยนะเมื่อกี้นี่คนลุมเลยนะครับร้านนี้นะ
ได้อยู่ค่ะ
ได้อยู่นะ
สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ
ครับสวัสดีปีใหม่ไทย
แขกกี่เจ้านะ ร้อนจริงๆเลย
สงกรานต์ไปเที่ยวไหนไหมครับนี่
การไปส่งน้ำพระมาวันหนึ่ง
ครับ
8 ริ้ว
โอ้
แต่แม่ค้าก็ขอหยุด
ครับ
ได้
อยู่นี่ลงกี่หม้อครับขนม
วันนี้เท่าไหร่วะ12 12พี่ พร้อมเพย์
12 หม้อ
ค่ะ
วันนี้ขายดีเมื่อวานก็ขายดี
ครับครับ
ขายดี2 วัน
ของถูกนะครับคุณภาพดีนะครับขายถูกด้วยนะครับร้านนี้นะ
อยากมานะขายดี
ครับ
ได้ค่ะ
ไอ้ที่ตักกันนี่คืออะไรฮะถั่วดำ
ตัวเขียวน้ำตาลค่ะ
ไอ้ถั่วเขียว ถั่วเขียวน้ำตาล
จ้า
มีข้องแคง
จ้า
อะไรอีกันปลากิม
มากิน ข้าวส่วน
เต้าส่วน
ข้าวเหนียวถั่วดำสาคูถั่วดำ
เหนียวถั่วดำสาคูถั่วดำ
10 พยางค์ค่ะ
ครับ วันนี้ลง12 หม้อนะวันนี้
ค่ะ
ซื้อ5แถม1นี่
ยัง
ยังไม่มีนะ
ไม่มีค่ะ
วันนี้ 10
10
10 แถม1ค่ะโปรแรก
อ๋อ
โปรยืนพื้นจะ10
คือ
แถม 1
โปรยืนพื้นคือ10แถม1
ใช่ค่ะ
โอ้ยัง10แถม1นะครับ แต่5ฟรี1นี่รู้สึกว่า
ฝนตกพี่
<laughs> ฝนตกนะฮะ
ฝนตกมาได้เลย
ฝนตกมาได้เลยนะครับ
มาบอกเลย
5 ปี 1นะครับ
ใช่เดี๋ยวมาบอกได้เลย
<laughs>
เอา5ถ้วยแล้วคิดถ้วยแถมมาเลย
ครับ อ๋อขนม10ขนมยืนพื้น11อย่าง
ใช่ค่ะ
นะฮะ
มีสาคูยืนเพิ่มมา
อืม ครับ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 
เรื่องเลยค่ะ
คุณภาพดีนะครับ10 บาทนะครับนี่ลูกค้า
ครับผม
ลุมเลยนะ อยู่นี่ขาย3 วัน
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะที่
ศุกร์ เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
4 โมงเย็น
ถึ
ตลาดเปิดถึง4 ทุ่ม
งกี่ทุ่มนะครับ
ใช่
วันอื่นก็มีขาย ที่ไหนนะฮะ
อังคารศุกร์ท่าเรือพระสมุทรเจดีย์ค่ะ
ห้องส่งพระสมุทรเจดีย์
จัน ทร์พุธ เดินตรงข้ามเดอะมอลล์ท่าพระไทยเที่ยวไทย
ครับตลาดกระต่ายมั่งคั่งเนาะ
ใช่ตลาดสามข้าม
ครับ
วันพฤหัสแม่ค้าหยุด
วันพฤหัสไม่ขายหยุด
ใช่
1 อาทิตย์หยุดแค่วันเดียวเหรอครับ
ใช่ค่ะ
โอ้หยุดแค่วันเดียวเองนะฮะ
ลองแล้วแต่ก่อนไม่มีวันหยุดไม่ไหว
ครับครับครับต้องพักผ่อนบ้างนะครับ
<laughs> พักโหมเกินไป เรียงได้เลยนะ
อันนี้เป็นสาคูถั่วดำนะ
สาคูถั่วดำ
สาคูถั่วดำ
ปกติจะเม็ดใหญ่น่ะของขาดตลาด
ครับ โอ้ ถั่วนี่ใช้ถั่วของอะไรครับ
ข้าวทองค่ะ
ข้าวพอง
ใช่
โอ้เป็น ครับไล่ทิพย์
ใช้ของไม่มีถั่วตัด
ครับครับ ช่วงนี้ก็ช่วงเทศกาลเนาะ ของก็ขาดตลาดนะ
ขายมาจนหมดต้นเขาว่างั้น <laughs> ให้เยอะเหมือนเดิม
ครับครับ ครับ ของก็คุณภาพเหมือนเดิมนะ
ได้
อยู่ที่ร้านนี่รับโครงการด้วยเหรอครับ
รับค่ะ
ทุกโครงการเลยเหรอครับ
เสร็จรับทุกบัตรจ้ะ
ครับรับทุกบัตรเลยทุกโครงการเลยนะ
แม่ค้าเดี๋ยววันนะ มาโทรศัพท์พร้อมเงินในบัญชี
พาเราไป 5 ถ้วยนะ
ซื้อ10แถม1ค่ะ เดี๋ยวเอานี่ เอาห้า ได้กี่อย่างแล้วน่ะ
อืม
หนูแยกค่ะปะ ได้3อย่าง รอหนู20ถ้วยแล้วถ้วยแถม2ถ้วยด้วย ขอถ้วยแถมมา2ถ้วย 200
โอ้
ได้200
ลูกค้าเหมาเยอะเลยนะครับเนี่ย
โอดามลุงมาของลุง นี่ลูกค้าประจำ
ลูกค้าประจำนะครับ อันนี้น่าจะซื้อไปทำบุญนะครับ ดูแล้วเนี่ย เยอะขนาดนี้นะครับ
ขาดถ้วยแถม
เอียงนะ ขอบคุณนะครับที่ชมคลิปเราจนจบครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ